ครับสวัสดีครับก็พบกับคันที่สองของร้านเลยนะครับวันนี้รีวิวต่อเนื่องให้เลยก็มาเจอ กับเจ้า Kawasaki Ninja สี่ร้อย นะครับผมพระเอกในร้านเลยนะครับคันนี้หล่อมากผมเองยังติดใจเลยไม่อยากขายเลยแต่ก็ต้องจำใจครับเรามันนักขายไม่ใช่นักสะสมนะครับมาคันนี้ก็เดี๋ยวมารู้รายละเอียดเบื้องต้นนะครับผม ก็คันนี้เป็น Ninja สี่ร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม แต่ก็ไม่ใหม่แล้วแต่คันนี้ก็คือว่ารุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วหลังจากพวกต่อมาจากพวก Ninja สามร้อยอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นตัวนี้แหละเป็น Ninja สี่ร้อย นี่หล่อมาก สวยผมเองชอบเลยนี่มอง มองไม่รู้เลยนะครับเนี่ย แซด เอ็กซ์ สิบ ดีๆเลยเนี่ยเฟรม body เท่ากันเลยนะครับหรือว่า มันจะมีตัว แซด เอ็กซ์ หก เนี่ยเหมือนกันเลย หน้าตาคล้ายกันมากสวยเลยคันนี้ก็คือคันนี้ก็คือ wrap สติกเกอร์แต่งมาทั้งคันนะครับเป็นสติกเกอร์แต่งแล้วก็คันคาร์บอนเนี่ย ทั้งคันเลยคาร์บอนนี่มีหลายจุดนี่ครอบแข้ง อันนี้ครอบถัง ครอบท่อแล้วก็มีจุดบังโคลนหน้าเป็นคาร์บอนทั้งชิ้นแล้วก็ครอบเครื่องซ้ายขวา เป็นคาร์บอนหมดแล้วก็เกียร์โยงแต่ง ตัวนี้เกียร์โยง RSV Racing นะครับผม ของแท้เลยแล้วก็กันสะบัดเป็น Martin หลายๆอย่างนะครับก็มีกันมืออันนี้ตัวนี้กันมือคาร์บอนนะครับผมกันมือหรือว่ากัน โดนมือเราล้มเป็นของแต่ง ชิวก็จะเป็นชิวคาร์บอนแล้วก็ชิวปลอดนะครับผม อุดกระจกแต่งเรียบร้อย ครบเซ็ต ส่วนท้ายก็เป็น ท้ายแต่งเลย มีเบาะคนซ้อนแล้วก็ปาดเบาะสองตอนให้เบาะลายซิ่งนะครับหล่อๆเลยนะครับยางก็ ยางหน้านี่เพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนยางหน้านี่เหลือเยอะอยู่แต่ว่ายางหลังเนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับ คือไม่ได้เปลี่ยนให้เลยคันนี้คือยางมาอย่างนี้เลยคันนี้ คือก็ผมลดราคาให้ไปเยอะประมาณนี้ท่อก็เป็นงานไทยบ้านเรานะครับน่าจะเป็นตัว Akrapovic นะครับผมงานไทยบ้านเราทั่วไปแล้วก็มีกันล้มให้ ของแต่งแล้วก็มีแฮนด์จับโช้คแต่งนะครับคู่หนึ่งเลยหล่อๆครับผม เดี๋ยวผมดูของแต่งคร่าวๆนะแล้วก็มีสปูดยกให้คันหนึ่ง เดี๋ยวผมดูรายละเอียดคร่าวๆก่อนว่ามีอะไรบ้าง ก็น่าจะประมาณนี้คันนี้ครับผมใครสนใจก็ สอบถามได้แต่คันนี้ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับก็คือรถพร้อมใช้เลย แต่ถ้ายางจะให้ผมเปลี่ยนให้ก็เปลี่ยนได้ไม่มีปัญหา ถ้าลูกค้าผมก็ลดราคาช่วยค่ายางได้ไม่ใช่ปัญหาครับเรื่องนี้ ส่วนราคาคันนี้ผมเปิดไว้ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม สวยๆเลย เก้าหมื่นห้าพัน เนี่ยเพราะปกติที่ดูเพจอื่นได้เลยนะมีแต่แสนกว่าทั้งนั้นนะตัวนี้แสนสองแสนสามแสนสี่อยู่ที่ของแต่งแล้วของแต่งคันนี้สภาพนี้ ผมว่าหาไม่ได้ผมว่าผมนี่ขายถูกสุดแล้วแล้วรถไม่ใช่รถล้มรถชนหรือว่ารถอุบัติเหตุนะ เป็นรถปกติเลยแค่ภาษีขาดเกินสามปีแล้วเขาระงับจดใหม่จดใหม่นี่ไม่มีผลอะไรกับไฟแนนซ์นะครับก็คือเอาไปจัดได้ปกตินะครับก็แข่งเครื่องก็เดี๋ยวมารีวิวเครื่องให้ฟังได้เลย ตัวนี้ ไฟอะไรปกติทุกอย่างไม่มีโชว์นะ เอ บี เอส ดับปกตินะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง เครื่องนิ่มมากนะครับ รอๆเลยนะ ระบบไฟอะไรออกทุกจุดนะครับ ซ้ายขวา ติดหมดนะครับ เครื่องดีมากเลย ดูดูฟังเสียงเครื่องไปก่อนนะครับเครื่องเงียบ ก็น่าจะประมาณนี้ อ่าเสียงเครื่องประมาณนี้เดี๋ยวสตาร์ทอีกรอบนะครับ แชะเดียวติด ขับรอๆนะครับราคาแสนกว่านี่ ผมว่าถูกกว่า พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบนะตัวนี้นะ ใครอยากได้ด่วนๆวันเดียวถึงก็มี สนใจก็สอบถามมาได้นะครับก็คันนี้ไม่มีอะไรมากก็ได้ประมาณนี้รับแลกที่ร้านผมนี่รับแลกเทิร์นทุกรุ่นใครมีรถรุ่นเล็กรุ่นอะไรมาคุยกันได้นะครับว่าจะตีเทิร์นแบบไหนเราตีราคาให้ตาม เนื้อรถตามรถราคารถเลยว่าสภาพไหนผมก็ตีตามนั้นเลยน่าจะประมาณนี้คันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ